พยากรณ์อากาศล่วงหน้าประจำเดือนกรกฎาคม หกสี่ นะคะ สภาพอากาศจะเป็นอย่างไรฝนจะเยอะหรือฝนจะน้อย เพื่อนๆหลายๆท่านสอบถามเข้ามากี้พามาเช็คเลย พยากรณ์อากาศล่วงหน้าจากกรมอุตุนิยมวิทยาเดือนกรกฎาคม หกสี่ ช่วงประมาณครึ่งเดือนแรกปริมาณและการกระจายตัวของฝนยังคงน้อย จากนั้นประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มมากขึ้น โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ เป็นส่วนใหญ่กับมีฝนตกหนักบางแห่ง ในบางวันเว้นแต่บริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบถึงแปดสิบของพื้นที่ กับจะมีฝนตกหนักหลายพื้นที่และหนักมากในบางแห่ง ทั้งนี้เนื่องจากช่วงประมาณครึ่งแรกของเดือนมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทยยังคงมีกำลังอ่อนและจะมีกำลังแรงขึ้นในช่วงครึ่งหลังของเดือน ประกอบกับในบางช่วงจะมีร่องมรสุมพัดผ่านบริเวณตอนบนของประเทศไทย สรุปเดือนนี้เดือนกรกฎาคม หกสี่ คาดว่าปริมาณฝนโดยรวมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะใกล้เคียงค่าปกติส่วนภาคอื่นจะน้อยกว่าปกติประมาณร้อยละห้าถึงสิบ ข้อควรระวังเดือนนี้เดือนกรกฎาคม หกสี่ มักจะมีพายุหมุนเขตร้อนก่อตัวในมหาสมุทรแปซิฟิกเหนือด้านตะวันตกและเคลื่อนตัวผ่านประเทศฟิลิปปินส์ลงสู่ทะเลจีนใต้ซึ่งจะส่งผลให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทยมีกำลังแรงขึ้นทำให้ประเทศไทยมีฝนตกเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะบริเวณชายฝั่งตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกสรุปอีกหนึ่งครั้งนะคะ เดือนกรกฎาคมจะมีฝนประมาณ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ภาคที่มีฝนอยู่ในเกณฑ์ปกตินั่นก็คือภาคอีสานและภาคใต้ฝั่งตะวันตก ส่วนภาคอื่นๆจะน้อยกว่าค่าปกติประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ และเดือนนี้ก็มาลุ้นกันว่าจะมีพายุหรือไม่ ถ้ามีพายุเดี๋ยวกี้มารายงานให้ทราบค่ะ คลิปนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย